สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Le Mans Ultimate กันอีกครั้ง ในวันนี้เรามาอยู่กันที่สนามเลอมองประเทศฝรั่งเศส มากับรถ Porsche 963 ในรอบนี้ผมเล่น class Hypercar นะ รอบนี้ก็จะมาเป็น Porsche สนามนี้ก็ยังมี Ferrari อยู่นะทุกคนเป็นรถ meta ประจำสนามเลย <laughs> มา เดี๋ยว warm เบรกให้ร้อนก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใน race รอบนี้จะเป็นยังไง รอบนี้ผมใส่เป็นยาง medium และด้านหลังก็จะมียาง soft นะ ยาง soft นี่ข้อดีก็คือออกตัวไวนะ แต่จะเสียเปรียบมากเมื่ออยู่ช่วงประมาณกลางๆถึงท้ายเกม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าจะเป็นยังไง ไปฮะธงเขียวครับลุยลุยลุยโอ้โห และยาง soft ออกตัวไวมากฮะ จังหวะนี้ แล้วเป็นทางฝั่งของปอร์เช่ที่ออกนำไปแล้วก็เฟอร์รารี่แล้วก็ตามมาด้วยคาดิลแลกตามหลังมา คาดิลแลกไปลายในฮะ อยู่ลายนอก โอ้และด้านหลังครับ ยังไงโอ้หลุดลงมาตรงซ้ายแล้ว โอ้โห แล้วชนเฟอร์รารี่ฮะ เรียบร้อยด้านหลัง โอ้โห แถวแตกกันหมดฮะ ด้านหลัง โอ้โห ไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ไวมาก รอบแรกออกสตาร์ทมาดีนะ แต่ดีนะว่าอันนี้ผมมองหลังไว้ ผมเลยรู้ทันนะว่า เออเขาจะชนกันแน่ๆ <laughs> แหมอะไรครับนี่ ออกสตาร์ทมาก็เอาแล้วหรอตั้งแต่รอบแรก โอ้สนาม ผมว่าสนามเนี้ยยากจริงๆอยู่นะทุกคน สนามนี้ก็ต้องใจเย็นนะเวลาออกสตาร์ท เพราะว่า space มันก็ไม่ค่อยเยอะเนาะ สนามนี้ก็อย่างที่บอกกันไป โอ้ในรอบแรกเปิดมาก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะ รอบแรกเปิดมาก็พยายามจะ lift and coast แล้วก็พยายามค่อยๆไล่ตามไปนะ ในช่วงรอบแรก มาในรอบที่ 3 รอบนี้ตามหลังคาดิลแลกมาเข้าโค้งไปเทอร์เทอรูชเกียร์5คาดิลแลกนี่สนามนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นใครได้เล่นแล้วนะ เพราะว่าสนามนี้นี่เห็นโดน power output และก็โดน nerf น้ำหนักด้วยนะ เรามาดูกันฮะ จังหวะนี้ slipstream เข้ามา slipstream ไปตอนนี้ 330 กิโล บอกเลยว่าแรงมากฮะปอร์เช่ทางตรงนะครับ 338 แล้ว lift and coast ไป lift and coast นี่คือการยกคันเร่งเพื่อ save น้ำมันนะฮะ คือถ้าเกิดเรายกคันเร่งเนี่ยมันจะน้ำมันจะใช้น้อยลงนะ เดี๋ยวเรามาดูต่อ ทางตรงบอกเลยว่าไม่จบง่ายๆแน่ๆ จะสังเกตเห็นว่ายาง soft นี่จะมีคนใช้กันอยู่นะ เพราะว่าด้วยความที่สนามนี้มันเป็นอุณหภูมิเย็นๆนะประมาณ 17 องศา เอาแล้วจังหวะนี้ครับแซงมาจากลายใน แซงมาจากลายใน แต่ว่าเหมือนกับคาริวแหละจะไม่ยอมฮะ โอ้ยแล้วไม่ยอมโอ้ยชนกันไปเล็กน้อย แล้วออกโค้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่มีความเร็วเลย แล้วยังไงคาดิลแลก ผมบอกได้เลยว่าคาดิลแลกสนามนี้ก็ไม่ค่อยเห็นใครเล่นนะ โดน nerf น้ำหนักเข้าโค้งก็ยากขึ้น top speed ก็ลดลงอีก แล้วยังไง แล้วแซงกลับมาจากลายใน แล้วลายเสียเปรียบ อันนี้ผมต้องยกเลย อันนี้ต้องยกจริง โอเค ค่อยๆไป ขึ้นเกียร์2ฮะ สนามนี้ผมบอกได้เลยนะว่าผมเองก็เริ่มวิ่งจนจะชอบแล้วแหละ สนามผมว่ามันยากนะแต่มันก็ท้าทายฝีมือตัวเองดี เดี๋ยวรอบนี้มาดูกันว่าเราจะ slipstream กลับไปได้ไหม ผมบอกได้เลยว่ายังไงก็ slipstream ได้แหละแต่ว่ายังไงก็ยากอยู่ดีเพราะว่า ระยะมันค่อนข้างจะห่างแล้วไม่ถึงด้วย330 กิโลตรงนี้แล้วด้านหน้าเป็นอินเดียนาโพลิส แล้วปล่อยลงมาแล้วเบรกไปเข้าโค้งเลี้ยวซ้ายแล้วขึ้นเกียร์3มา ตรงนี้มันจะยังไม่ค่อยมีอะไรนะ ค่อยๆไล่ตามไป มาดูกันในรอบที่5รอบนี้ ในรอบที่5รอบนี้ยังตามในส่วนของคาริแลกอยู่แต่ยังแซงไม่ได้นะตอนนี้ก็ slipstream เข้ามา2รอบแล้วนะที่ผมยังแซงเขาไม่ได้เนี่ยนะฮะเขากันได้ดีมากอู้แล้วปิดลายฮะอู้ยแล้วล้อล็อกไปโอ้ยล้อล็อก รู้สึกว่าล้อล็อกแล้วนี่เข้าโค้งอย่างยากเลยนะ ด้วยความที่เป็นยาง soft grip ก็จะค่อยๆไปนะในช่วงประมาณกลางๆถึงปลายๆ race นะครับ ยังไงแล้วตอนนี้ผมอยู่ลายในแล้วเขาอยู่ลายนอกฮะ ยังไงจังหวะนี้310กิโลไป แล้วสาย dab มา สาย dab ว่าไง โอ้แล้วเหมือนเขาจะไม่ยอมด้วยนะนี้ แล้วโอ้แล้วเบรกลึกมาโอ้ยแล้วบานไปโอ้โห แล้วบานออกไป แล้วกลับมาอยู่ลายในแล้วอยู่ลายนอกผมเสียเปรียบด้วยแบบนี้ เสียเปรียบโอ้โหแล้วไม่ยอมด้วย ไม่มีสเปซอันนี้ต้องยอมปล่อยเลยจริงๆตอนนี้ข้างหลังก็ยังตามมาอยู่นะระยะห่าง 4.6 วิ ซึ่งก็ยังถือว่ายังห่างอยู่ แต่ผมบอกได้เลยว่าตามก็ไม่เข้าอยู่แล้วหรอกเพราะว่าด้วยความที่ยาง soft มันจะ grip จะค่อยๆหมดไปเรื่อยๆนะโอ้แล้วตรงนี้ยังแซงไม่ได้แล้วยกคันเร่งหน่อย lift and coast ไป แล้วเข้าเกียร์6มายังไงครับตอนนี้ พยายามค่อยๆตามนะอันนี้ผมจะเล่นแบบค่อยๆใจเย็นเพราะว่าอันนี้เขาจะกันหนักมาก แล้วยังไง ค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดแล้วออกมาดี exit speed ดี ยังไง มาจากลายใน ผมบอกเลยว่าตรงนี้เขาน่าจะกันไม่ไหวแหละ โอ้แล้วเหมือนเขาจะไม่ยอมด้วยแล้วยังไงโอ้แล้วแซงได้โอ้แล้วล้นไปนิดนึง แต่ก็แซงมาได้ฮะ กลับมาเป็นที่3โอ้ยรอบนี้แซงได้ถือว่ามาดีอะรอบนี้มาดีจริงโอ้ยกลับมาที่3สักที หลังจากที่เราแซงคาดิแลกมาได้รอบนี้ผมจะต้องไล่ปอร์เช่กับเฟอร์รารี่นะโอ้แล้วมาด้วยเกียร์6 250 กิโลต่อชั่วโมง แล้วเหยียบมาแล้ว flat out ไป flat out ดีมากรอบนี้โอ้ เข้าโค้งง่ายมากอะ่ะ ผมรู้สึกว่าพอเวลามันมี grip แล้วมันรู้สึกว่ามันเข้าโค้งดีนะโอ้และด้านหน้าเหมือนเขาจะติดรถ GT กันนะ รอบนี้เหมือนเขาจะติดรถ GT กัน แล้วในส่วนของปอร์เช่ได้ไปแล้วเฟอร์รารี่ติดโอ้ติด BM ฮะที่1โอ้แล้วที่2ก็ไล่มาติดๆเลยแล้วรีจอยกลับขึ้นมาแล้วโอ้แล้วชนกันนะโอ้ยังไง โอ้โห แล้วโอ้โหแล้วชนนะโอ้ยเอาคืนเลยโอ้ my god โอ้โห นี่ speed 1นะเนี่ยทุกคนโอ้โหเจอนักเลงเฉย <laughs> นักเลงจัดเมื่อกี้โอ้โห สุดเกินพี่คนนี้ แล้วตัดภาพมาดูกันต่อในทางตรงจังหวะนี้ slipstream เฟอร์รารี่มาด้วยความเร็ว 320 กิโลต่อชั่วโมงโอ้โหแล้วแซงไปจากลายใน บอกเลยว่ารอบนี้นี่แซงแบบชิวๆเลย แล้วพี่มาซินนี่คือโดนชนออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ BM ในรอบเมื่อกี้โอ้ยแล้ว oversteer ไปหน่อย ยังไงแล้วมาจอดหลังติดๆอย่างนี้ยังไม่สามารถแซงได้เหมือนเดิม ผมบอกเลยสนามนี้นะไม่เคยปานีใครอะ <laughs> สนามมันก็ใกล้กำแพงด้วยเนาะจริงๆอะ โอ้แล้วพี่มาซินนี่คือไปเรียบร้อยแล้ว โช้คน่าจะเสียหายด้วยแหละนะชนกับกำแพงรอบเมื่อกี้นะครับ แล้วเบรกลึกมาโอ้ยแล้วล้อล็อกไปหน่อย sector แรกนี่เป็นสีม่วงเลยนะ sector แรกนี่ผมทำเวลาได้ดีจริงๆโอเคแล้วรอบนี้เราแซงในส่วนของเฟอร์รารี่มาได้เรียบร้อยแหละ แซงในส่วนของเบอร์แทนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในช่วงรอบถัดไปหน่อยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ในรอบที่ 10 รอบนี้เราทิ้งห่างเฟอร์รารี่มาประมาณ 5.2 วิแล้วก็ทิ้งห่างคาดิแลกมา 10 วิ ตอนนี้พวกยาง soft นี่ก็น่าจะไล่ผมยากแล้วแหละนะเพราะว่าด้วยความที่ตอนนี้ยาง soft ก็เริ่มจะหมดสภาพแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็พยายามจะไล่ในส่วนของวินส์คอซ่า ยังไงเขาโค้งมาเหยียบ curve ไปแล้วขึ้นเกียร์3มา แล้วออกโค้งมาดีอ่ะ ออกโค้งมาดีแต่ก็ต้องพยายาม lift and coast เอาไว้อยู่ดี สนามนี้ lift and coast นะเพราะว่าด้วยความที่ น้ำมันมันตอนแรกมันให้มาประมาณ 11 รอบใช่ไหมอันนี้มันวิ่ง 12 รอบก็ต้อง lift and coast อยู่ดีแหละ แล้ว slipstream มา 327 กิโล แล้ว lift and coast ไป ในรอบนี้คือไล่แต่ที่ 1 อย่างเดียวนะ ส่วนใหญ่เวลาเล่นนะผมมองว่าพอเวลามาอยู่ hypercar มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเมื่อเทียบกับตอนอยู่ GT3 นะ GT3 นี่คือต้องหลบ incident ตั้งแต่ตอนที่เริ่มต้นเลยอะตั้งแต่ตอนเริ่มเกมอะนะครับ ไอพวกอยู่ท้ายตารางนี่คือจริงๆจะเละหมดเลยนะถ้าเกิดว่าช้าไปนิดเดียวอะจบเลย แล้วยังไง แล้วเบรกลึกมาปึ๊บปึ๊บเกียร์2ไป โอ้แล้วมีคอเวตโอ้ยแล้วออกแย่ไปนิดนึงรถปัด แต่ก็ยังตามได้อยู่นะอันนี้ยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แล้วยังไงอ่ะแซงมาจากลายใน สนามเนี้ยผมแบบรู้สึกว่าตอนวิ่งจริงๆมันน่าเบื่ออยู่เหมือนกันนะเพราะสนามนี้มันทางตรงมันค่อนข้างจะยาวอะ ส่วนใหญ่สนามนี้นี่ใช้ความเร็วเกิน 90% เลยนะสนามเนี่ย แล้วยังไง lift and coast มาอินเดียนาโพลิส ปึ๊บปึ๊บเข้ามาดีมากขึ้นเกียร์3มา รู้สึกว่าสนามนี้ผมเริ่มจะชอบแล้วจริงๆนะเนี่ยสนามเลอมองเนี่ย ถึงต่อให้จะชอบแต่ก็น่าเบื่อเหมือนกันนะ เพราะมันเป็นสนามที่มัน ความเร็วมันเยอะมากเลยนะ มันใช้แต่ความเร็วอะ ทำไมผมเป็นคนชอบอะไรที่มันเร็วๆวะเนี่ย แล้วก็ตอนนี้ยังไล่ตามอยู่ โอ้โห บอกเลยว่าตึงๆจริงเกมนี้ ในรอบ 11 ในรอบนี้ยังตามมาอยู่ แล้วเข้าโค้งไปด้วยเกียร์ 5 แล้วอู้ยแล้วเขาออกดีหน่อย แล้ว slipstream ไป แต่ก็ยังไม่ถึงอยู่ดี ถึงจะเข้าได้แต่ก็ยังไม่ถึงนะอันนี้ ยังไง slipstream มาด้วยความเร็ว 320 และด้านหน้ามี BM แล้วจังหวะนี้ โอ้ย แล้วแรงมาก slipstream มา 338 แล้ว lift and coast ไป อันนี้ต้องยกเร็วหน่อยนะ เพราะว่ารถผมแรง เพราะว่า slipstream ตามมาแล้วรู้สึกว่ารถมันจะแรง อุ้ยแล้วออกดีแล้วเขาออกแย่ไปหน่อย แล้วใกล้ๆจังหวะนี้ยังไง ใกล้ๆนี้แซงได้นะเนี่ย ตรงนี้ แล้ว slipstream มา slipstream มาด้วยความเร็ว 300 กิโล 300 กิโลยังไง เกียร์ 7 มา โอ้โห ไกลๆนี่แรงมากเลยนะเนี่ย แล้วแซงมาจากลายใน และเหยียบคันเร่งค้างไว้ โอ้ยแล้วไม่ยอมฮะ โอ้ย ไม่มี space ไม่มี space แล้วเขาลัดไปฮะ โอ้โห ไม่มี space เลย ยังยากนะที่จะแซงได้ ก็ยังไล่ตามเหมือนเดิมต่อ แต่พอเวลาผมมาอยู่ที่ 1 ที่ 2 แล้วมันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ พอเวลาเริ่มทิ้งห่างมาจากที่ 3 ที่ 4 อะไรได้อย่างเงี้ยนะ ถือว่า ปกติผมเล่นผมจะไม่ค่อยได้เจอตึงอะไรขนาดนั้นนะ เอาจริงๆอะ แล้ว lift and coast ไปเหมือนเดิม แล้วเขาโค้งไปชึบชึบ และรอบนี้มาดีจริง แต่ก็ยังไม่สามารถเข้าไปใกล้เขาได้อยู่ดี ไหนมาดูทางตรงตรงนี้หน่อยสิ ว่าจะเป็นไงก่อนถึงอินเดียนาโพลิส slipstream มา ตอนนี้ระยะห่าง 0.4 วิ เหมือนเขาจะไม่ให้ slipstream ด้วยนะเนี่ย แต่ก็ยัง slipstream ได้เหมือนเดิม ตอนนี้ผมมีในส่วนของ Energy เยอะกว่าเขาหน่อยนะ ตอนนี้มี Energy เยอะกว่าหน่อย แล้ว Lift and Coast มา เขาคงไป ไอช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเหมือนเดิมเลย <laughs> ไล่ตามต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายไล่ตามมาติดๆเลย slipstream มา ตอนนี้ 330 มาแล้ว แล้วต้อง lift and coast ไป แล้วเข้าโค้งไป อุ้ย เหมือนจะล้อล็อกหน่อยนะอันนี้ โอเค เข้าโค้งมาปุ๊บ เกียร์ 3โอ้ย แล้วรอบนี้เหมือนจะออกดี รอบนี้เหมือนจะออกดี พี่เปิดให้ผมแซงหน่อยได้ไหม ยางพี่เสียเปรียบกว่านะเนี่ย แต่เหมือนเขาจะยังไม่ให้แซงนะเนี่ย แล้ว slipstream มา 300 กิโล โห ปอร์เช่ก็แรงนะทุกคนทางตรงอะ่ะ ความเร็วก็เยอะอยู่นะ อ่ะ แล้วมายังไง โอ้ยเราไม่ให้แซง โอ้โห แล้วปิดลาย โอ้ย แล้วชนหลัง โทษที ยังไง แล้วพยายามจะปิดลายในไหม โอ้ แล้วปิดลายในเหมือนเดิมเลย แล้วก็ไปลายนอกเหมือนเดิมแหละอันนี้ <laughs> ผมต้องไปลายนอกแหละ เพราะว่าผมไม่มีทางเลือกแล้ว ต้องใส่สุดจริง ๆ อันนี้ แล้วยังไง ไปลายนอกปึ๊บปึ๊บ ยังประกบลายนอกไว้อยู่ โอ้โห แล้วเขาได้ advantage line ฮะ ลายได้เปรียบกว่า Advantage Line แล้วเบรกมาอันนี้ต้องเบรกจริงเพราะว่าถ้าเข้าไปแรงๆนี่คือจบเลยนะ <laughs> ผมไม่เสี่ยงดีกว่านะเน้นปลอดภัยเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันรอบสุดท้ายแล้วต่อให้จะตามติดๆก็ตาม ผมไม่เสี่ยงนะเมื่อกี้เพราะว่าถ้าเกิดเสี่ยงไปนี่คือชนเลยนะครับ แล้วยังตามต่อติดๆเลย แล้วคันหลัง Energy ก็เหลือน้อยและเหลือแค่ 2% แล้วยังไล่ตามต่อไป แล้วยังไล่ตามต่อ slipstream ต่อไปด้านหน้าเป็น Porsche Curve ด้านหน้ามี Porsche Curve ขอยกคันเร่งหน่อยแล้วก็เกียร์6ไป250 กิโลต่อชั่วโมงแล้ว flat out ไป อันนี้น่าจะแฟดได้โอเคขอยกหน่อยโอ้แล้วเหมือนเขาจะยกมาด้วยนะอันนี้โอ้และด้านหน้ามีรถ GT หวังว่าน่าจะกันได้หน่อยนะ โอ้ยแล้ว oversteer ตอนจังหวะออกโอ้ my god โอ้ได้ที่2ว่ะทุกคน แล้วโอ้โหมีรถอีกคันหนึ่ง แล้วยังไง เบรกลึกมาโอ้ยเกียร์2ไปโอ้ยแล้วเขาบานไปหน่อยว่ะ โอเคเรียบร้อยที่2ฮะโอ้ถือว่าเกือบนะในรอบนี้ ถือว่ามาดีจริงโอเคเป็น good race ฮะในรอบนี้ถือว่ารอบนี้ได้ตึงจริงๆนะทุกคน โอเค โอ้ย race นี้สนุกจริงทุกคนบอกเลย โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้บอกเลยว่าสนามนี้ตึงจริงรอบนี้โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ